สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน กุ้งพลอยปลดกระดุมโชว์สเต็ปเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงสาวที่หลายคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีครับสำหรับนักแสดงสาวสายบู๊อย่างกุ้งพลอย กนิษฐรินทร์ พัชรภักดีโชติหรือติ๊ก บิ๊กบราเธอร์เพราะมีผลงานรวมถึงข่าวคราวออกมาให้ได้ติดตามกันตลอดล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ออกมาโชว์สเต็ปแดนซ์เบาๆซึ่งคลิปนี้ก็มีการถกเสื้อและปลดกระดุมกางเกงเพื่ออวดหุ่นของตัวเองด้วยต้องบอกเลยว่าแค่คลิปสั้นๆและออกสเต็ปไม่กี่ทีแต่ก็แซ่บไฟลุกมากเรียกได้ว่าหุ่นตอนนี้กลับมาเป๊ะเหมือนกับตอนที่เป็นนักแสดงสายบู๊เลยเอาเป็นว่าจะเป็นยังไงบ้างนั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าครับซึ่งต้องบอกเลยว่านอกจากหุ่นจะกลับมาปังเหมือนเดิมแล้วเรื่องงานก็ปังไม่แพ้กันเลยล่ะครับเพราะมีงานตลอดไม่ว่าจะเป็นงานละครหรืองานรีวิวต่างๆก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็อัปเดตว่าใช้หนี้ไปได้บางก้อนแล้วด้วยทางด้านครอบครัวอดีตสามีอย่างศรรามก็คุยกับลูกสาวผ่านวิดีโอคอลแทนในช่วงนี้ซึ่งเจ้าตัวก็มักจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักตอนได้คุยกับลูกสาวมาฝากกันตลอดเลยล่ะครับเอาเป็นว่ายังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้เจ้าตัวด้วยครับเพราะแม้จะเคยหลงผิดแต่ก็กลับตัวกลับใจและเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่แถมยังชอบออกมาไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแฟนๆที่เคยทำผิดและยังให้คำปรึกษาแฟนๆที่มีปัญหาด้วยล่ะครับท่านผู้ชมนะครับมีความเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ